ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ใหญ่ น่าจะใหญ่ที่สุดของอำเภอบ้านไร่เขาถึงจัดเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวได้ครับ ตัวผมเองก็เพิ่งจะเห็นต้นไม้น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโคนต้นไม้มันเปลี่ยนปีกออกมา ต้นสูงมากก็มีผึ้งเป็น10รังอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยเป็นที่อยู่รอบๆบริเวณ น่าจะเป็นสวนชาวบ้านสวนหมาก มีต้นไม้หลายชนิดเกิดอยู่ ต้นไม้บางอย่างน่าจะหมากซะเยอะกว่าต้นไม้ก็แย่งกันขึ้นไปเพื่อรับเอาแสงแดดนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ พาชมบรรยากาศต้นไม้ยักษ์ก่อนออก เดินทางกลับนะครับว่า ยักษ์ใหญ่ขนาดไหน ดูครับ ใครไม่เคยเห็น เป็นต้นเกี้ยงๆดีอย่าง ไม่มี ผมว่าถ้าฐานรากอย่างนี้ผมว่าอายุน่าจะยืนยาวมาก ดูใหญ่ไม่ใหญ่ครับ เอาเด็กมาเรียงกันน่าจะสัก20กว่าอะไรประมาณนั้น ยืนเกาะแขนกันเนี่ยฮะ <laughs> ข้างในระหว่างรากเขาก็เข้ามาได้อย่างนี้ นี่ยังเขียวๆสดอยู่เลยครับ ผมว่าอยู่ได้อีกยาวนานเลย ลำต้นดีขนาดนี้ ดูเลย ความใหญ่ยาว มีรังผึ้งเยอะนะครับ แต่ละกิ่งก้านนาคามีผึ้ง ครับ อันนี้เป็นที่ของอีกเอกชนนะครับ เนี่ย ลุงเฮียงชาวจีน ป้าจีนชาวป่านามสกุลเขาชาวป่าครับ อายุราว300-400 ปี มีความสูง 70 เมตร เส้นผ่าขนาด 40 คนโอบครับ เป็นต้นไม้ที่มีศูนย์กลางและแห่งจิตวิญญาณของตนใจเชื้อสาลา เย็นตง่าเคียงข้างศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งบ้าน พิธีเลี้ยง บ้านประเพณีปิ่นบ้าน 1 ใน 65 ต้นไม้ จะพิมพ์ ทางสวนรุกขชาติเป็น1 ใน 65 ต้นไม้ที่ ต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุด ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดิน ออกไปแล้วครับสำหรับต้นไม้ใหญ่เดิน เดี๋ยวชมทาง เดินเข้าเดินออกที่ทางเข้าชมต้นไม้ใหญ่ครับ เดี๋ยว ว่าเป็นยังไง ดูนะครับ ก็ดูด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือต้นทุเรียนนะครับเนี่ย ก็เป็นส่วนข้างบ้านก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่นะครับที่เห็นนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า100 ปีเหมือนกัน เรียงรายกันตับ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  เขาก็มีลานกลางเต็นท์นะครับ เนี่ยข้างใน สำหรับคนมาเที่ยว นี่เป็นเส้นทางออกแล้วครับ <laughs> เขามีบ่อตกกุ้ง <laughs> นี่มันก็มีของขายครับ ชั่วโมงหนึ่งต่อ100ครับ ผัดไทยเตาถ่านเสียดายไม่ขาย งั้นผมก็ได้ซื้อกินครับ ชมบรรยากาศทางเดิน ออกจาก นี่ก็เป็น ต้นมะพร้าวครับต้นใหญ่ ข้อครับเปรี้ยวๆที่ลูกเปรี้ยวๆ ก็ต้นใหญ่ครับ อายุก็น่าจะหลายปี ในบรรยากาศทางเดินออก ปีนี้แล้งได้ใจครับ ต้นมะกรูด ลืมแล้ว
พี่คะน้ำมะพร้าวรออยู่จ้า
ขายไหมล่ะจะป้อน
ลืมแล้ว
เขาลืมแล้วนะเห็นไหมล่ะ
โอ้ยหนูไม่ลืมพี่นะพี่อย่าลืมหนู อุดหนุนแม่ค้าเลยอย่างนั้นหนูไม่ยอมค่ะ
มาขายเลยมา
เออเขาอยากให้แม่ค้ามาตักเร็ว
เนี่ย พี่เขาแวะแล้วเนี่ยมาเลยอยากขายก็เดินมา
กระบอกเหลือกระบอกเดียวนะพี่ได้แฟนสวยนะน่ะ
กระบอกสุดท้าย
อ๋อผมเอาใส่แก้วดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
เข้าใจเนอะแม่ค้าเรา
มันมีปั่นด้วยเหรอ
มีแต่สดๆค่ะคุณพี่เฉาะใส่
ไม่มีปั่น
อ๋อโอเคโอเค
แก้วแล้วก็คว้านเนื้อได้ค่ะ คุณพี่แก้วนี้เนาะ
ครับ
25 บาทค่ะคุณพี่
ไม่มีไฟค่ะ ไม่มีไฟ
อร่อยนะคุณพี่ ชอบกินเนื้อไหม
ไม่ชอบ
เนื้อเอาแต่น้ำเนาะ
ถ้าได้เนื้อก็เอา
เอาเหรอ
เนื้อนิดหน่อย
เห็นว่าไม่ชอบก็เลยไม่อยากให้เนื้อค่ะ
อันนี้ไข่ผำ
ไข่ผำกินเป็นไหมคะคุณพี่
มาจากที่ไหนคะเนี่ย อร่อยนะ
อร่อยน่าไปแกงไปผัดได้
ไม่ได้กลับครับเล่ร่อนพเนจร
มาจากที่ไหนคะพี่
เล่ร่อนพเนจร
มาจากที่ไหนเนี่ย
เที่ยวเที่ยวไปเรื่อยๆมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ
โอ้
นี่ค่ะ มาคนเดียว
ครับ
ถามทำไมนี่
ขอบคุณค่ะ
เขาจะไปด้วยถ้ามาคนเดียว
จะไปไหม
มีตังเศษไหมเนาะ5 บาทเนี่ย
ไม่มีก็ขอคุณพี่ทิปเลย
มีอยู่ แป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไง
เสาร์อาทิตย์คนคงมาเยอะอยู่มั้งเนาะ
จ้า
มีอยู่
25ทอน75 นะคะ
บ้านไร่นี่มันมีอะไรเที่ยวมั่งวัดถ้ำเขาวง
ใช่ค่ะ
ทำผู้หวาย
ภูหวายอยู่ติดกันใช่ไหม
จ้าอยู่ติดกันค่ะคุณพี่
ค่ะไปทางเดียวกัน
ครับ แล้วก็ถ้ำประทุน
จ้ะ
จ้ะขอบคุณนะคะคุณพี่
ครับ มีแค่นี้ใช่ไหม
มี
บ้านผาทั่ง
บ้านผาทางแล้วก็อะไรอีกนะตาลบ้านไรมีอะไรให้ไปอีกเนาะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
มีแต่นั่งแช่ปลาตอนเช้าเลยค่ะ
มาตอนเช้าเคยแวะหรือยัง
ไปนั่งแช่เท้า
ที่ไหน
ออกไปถนนเนี่ยค่ะเยื้องๆวัดสนามหน่อยค่ะ
อ๋อครับ
ถนนเลยจ้า
ครับ